ผมวัดงานที่เป็นผิวทรงกระบอกเทียบกับเพจสี่เหลี่ยม
ครับ
แล้วมันไม่ตรงจุดศูนย์กลางของวงกลมครับ มีเทคนิคใช้งาน Measure ไหมครับ
อ๋อมีทั้งเทคนิคเทคโนเลยฮะ
คำสั่งโคตรยาวเนี่ยเอ้ยคำถามโคตรยาว
คำถามโคตรยาวแต่ทำน่าจะทำง่าย
ใช่ไหม
ใช่ครับอย่าง
คำสั่ง Measure คืออะไรอธิบายเพื่อนนิดนึงครับ
Measure คือตัวตลับเมตรเป็นเครื่องมือวัดชนิดหนึ่งนะฮะ
ไม่ใช่พี่เป๊กใช่ไหม
อ๋อ Measure เทป
ทำไมครับ
ไอ้ชั่วชั่วอะไรเนี่ย
ไม่ใช่
ไม่ใช่นั่นไอ้
เอา
อันนั้นชั่วอันนี้ชัวร์
ชั่ว อันนี้ Measure นะฮะ
อ๋อโอเค
แหมมันชงมาดีไว้
เอาจริงวันนี้มันก็อยากรู้เรื่องอะไรเพิ่มเติมเนี่ยถามมาในไลฟ์สดได้
ถาม เวลาเยอะ เวลาเยอะ
เหลือเวลาเหลือ
เหลือเยอะแยะ
โอเคมีใครถามอะไรไหมไม่มีไปต่อ
ไม่ ต่อ
Measure นะครับปกติคือเราจะใช้ไว้สำหรับวัดชิ้นงานว่า
อ่า
ผิวไหนมัน area เท่าไหร่นะฮะแล้วก็ผิวไหนเนี่ยมันมีระยะความยาวเท่าไหร่อะไร
อ่า จากไหนถึงไหนและ
ถูกต้อง
หลายคนชอบถามไง
เท่าไหร่
ถูกต้อง
เอาอะไรไปวัด
เอาอะไรไปวัดเอาอะไรไปวัด
อ่า ปิ่นโตปิ่นโต
นี่ไงเห็นไหม
ทุย ไม่เล่นก็ไม่ได้อีกส่งมาขนาดนี้
มุก5 บาทกูก็เอา ส่งไว้ก่อน
คืออย่างในคำถามเนี่ยอย่างกรณีนี้บางทีเขากดจากผิวทรงกระบอกถึงผิวทรงกระบอกแล้ว
ครับ
อ่า
มันไม่บอกเป็น center ให้
ครับ
อย่างเช่นผมลองมาแล้วกดที่ผิวกับผิวเลย
ปึ๊บ
มันกลายเป็นบอกจุดกับจุด
อ้าว
สั้นๆ
เห็นไหมเป็น
ผมเคยครับอันนี้ผมเคยพลาดไปทีหนึ่ง
อ่า
คือปกติมันก็อยู่ตรงกลางเราเนี่ย
ครับ
ใช่
แล้วก็วัดไปใช่ไหม
ครับ
ใช่
แล้วก็ไปสั่งงานปั๊บ
อ่า
พองานมันมาจริงเฮ้ยทำไมมันใส่ไม่ได้วะ
ขายไม่ได้ใส่ไม่ได้
เรียบร้อย
เฮ้ยมันเป็นอะไรวะกูก็วัดถูกแล้วนะพอเรามา recheck อีกทีหนึ่งอ๋อ
อ๋อ
เรียบร้อยมันอยู่
สบายไป
มองนี่มันอยู่มองนี่
เสียตังค์แล้วสบายใจ
เออ
ครับผม มันอยู่ตรงนี้นะครับ
ครับ
ครับ
มันชื่อว่า point to point มันคือถ้าเราไปคลิกตรง point ไหนมันจะจับ
ครับ
point นั้น point แรกแล้วก็ไปคลิกที่ point ที่สองก็
อ๋อ
ก็คือ
คือ
ครับ
ไม่สนใจ geometry อะไรเลย
ถูกต้องถูกต้อง
นะครับสนใจจุดที่จิ้มเลยแล้ว
จุดต่อจุด
จิ้มตรงนั้นก็คือเอาตรงนั้นถึงตรงนั้นมา vector to vector มาเลย
ใช่ ถูกต้องครับ อยากได้การวัดแบบปกติก็คลิกมันออกซะแค่นั้นเองก็จะกลายเป็นวัดแบบ
เอาออก ครับ
center to center
ครับ แล้วก็มี
อืม
option นี่
ขึ้นอยู่กับที่เราปรับครับพี่ชาจะเป็น
ใช่ครับ
center to center ก็ได้หรือว่าเป็นตัวขอบในถึง
อ่า
นี่แหละ
อ่
ขอบใน
อันนี้แหละที่ผมพลาด
า
นะครับหรือว่าจะเป็นขอบนอกถึงขอบนอกหรือจะเป็นขอบคุณก็ได้นะ
อ่า
เอ้ย
ตุ้ย
นะครับก็เอาเป็น center to center
ดี มันไม่ได้ขอบเตียง
เอ้ยอยากอยู่แหละ
นะก็อันนี้แนะนำเอาไปแกล้งเพื่อนได้
ครับ
นะ
แกล้งทำไมล่ะ
อ่ะใจเย็นไปทำงานด้วยกัน
เอา มา center
เอาไปเช็คชัวร์สิ
มา center
เพื่อ
เราก็ไปแกล้งมันไงไปเปลี่ยนไง
โอเค
นะ
สบายใจ
เอาไปเช็คชัวร์ได้นะครับว่างานที่เราจับขนาดเนี่ยมันถูกต้องหรือเปล่า
เออเฮ้ยไอ้นี่มันทำงานเก่งจังเลยไอ้นี่มันนี่ปุ๊บหัวหน้ามันรักจัดสักหน่อย
ครับเพราะว่า จัดซะหน่อย
อ๋อกำลังจะได้โปรโมทแล้วสิ้นปี จัดแม่งสักหนึ่งงานมา
จัดสักหนึ่งงานไป
งานสักเมตรกว่า
สบายใจ
สบายไป
โอ้โห
นะครับอย่าไปทำนะอย่าไปทำนะอันนี้ต้องคอยดูด้วยนะครับระวังจริงๆนะครับดูดีๆนะครับ
ใช่ครับ
ไม่งั้นแล้วมันจะพลาดได้ตรงนี้แหละ
ครับ
โอเค
โอเคนะครับเพราะว่า มันจะจำคำสั่งเดิม
ครับ
ที่เราเลือกไว้แต่เมื่อเราเลือก minimum to minimum มันก็จะ
อืม
minimum อยู่ตลอดจนกว่าเราจะไปเปลี่ยนมันกลับมา
ครับ เป็นคำสั่งสุดท้ายที่เราใช้ไว้
ใช่นะครับ
ก่อนหน้านี้นะครับ
โอเค
โอเค
นะครับนอกจากเอานี้ผมเสริมให้แล้วกันเวลาน่าจะเหลือเยอะ
ด่วนมาก ครับ
นะครับมันจะมีใกล้ๆกันอยู่อันหนึ่งที่มันเป็นรูป MassPropertie พี่เป๊กอธิบายให้เพื่อนฟังดีกว่า
อื ม
ชงมาแล้วให้ผมอธิบาย Mass Property นะครับมันคือเป็นรูปค่อนข้างสื่อนะมันคือรูปตาชั่งนะครับมันไว้สำหรับชั่งน้ำ
รูปตาชั่ง
อ๋อ
หนัก
มันจะต้องครับถูกแล้วถูกแล้ว
หรือว่า <laughs> หรือว่า property ต่างๆนะครับเช่น
ครับ
mass เห็นไหมเป็นน้ำหนักออกมาว่ามันหนักเท่าไหร่กี่กรัมกี่กิโลกรัม
อืม
นะครับแล้วก็
ถ้าจะเปลี่ยนเป็นกิโลกรัมต้องทำยังไงพี่เป๊ก
อ๋อก็ต้องเอาตาชั่งอันใหม่มาไม่ใช่
จะเปลี่ยนใหม่เปลี่ยนหน่วย
ถุย
อยู่ตรงนี้ครับอยู่มองนี่
โทษ
option นะครับ option แล้วก็มาเลือกตรงนี้ครับ
นี่
use custom
ครับ
นี
แล้วก็ปรับจากกรัมเป็นกิโลกรัม
่
กิโลกรัม
ซะ
ครับ
นะครับ
นะครับแล้วก็กดโอเคมา
ครับ
เรียบร้อยนะฮะ
นี่ไงเราก็จะเป็นหน่วยกิโลกรัมได้นะครับก็
ใช่แล้วนะ
แล้วเราจะรู้ได้ไงอันไหนหนักเท่าไหร่ material ชนิดแต่ละชนิดเหมือนกันหรือเปล่า
อ๋อเขาคิดจากตัว density ของ material ครับ
อ๋อ
ครับ
นะฮะเดี๋ยวลองเปิดเป็น part ให้ดูก็ได้
ถ้าเราอยู่ใน assembly แล้วอยากจะวัดแต่ละตัวให้เราเคลียร์ข้างบนออกแล้วไปจิ้ม
ถูกต้องนะฮะอันนี้ยังไม่ได้ใส่
อืม
material เดี๋ยวลองใส่ดูนะครับอย่างเจ้าตัวนี้ถ้าผมใส่เป็นเหล็กชนิดนี้นะฮะมันจะอิงจากตัวนี้ครับ
ครับ อ่า
ครับ
mass density
อ๋
7.850
นะครับมันก็จะเป็นหน่วยมวลต่อตัวลูกบาศก์เมตร
อ ครับ
ตรงปริมาตร
ใช่แล้วหน่วยปริมาตร
ครับ นะครับก็ลองดูเพราะฉะนั้น วัสดุต่างๆมันก็จะต่างกันตรงนี้แหละความหนักมันอะไร
อืม
ถูกต้องถูกต้องครับ
อย่างเงี้ยนะครับ ถ้าเป็นอลูมิเนียมอยู่ที่275
ใครจะไปจำได้
โอ้ 275สแตนเลส
จำได้แต่น้ำจำได้
น้ำเท่าไหร่
น้ำพันหนึ่ง
อะ
1,100ถ้าสแตนเลสอ่ะ
ใครจะไปจำได้
793
ถามเลขสิถามที่จำได้สิ
เหล็กก็ได้
เมื่อกี้เพิ่งดูลืมเลย <laughs> ลืมเลยแหละถามทีหลังแหละ
โอ้ 7850
78 กกา โอ้ นะฮะ ถึงไหนแล้วเนี่ย
นี่ไงเอาไว้ให้เพื่อนดู
วัดวัดโชว์วัดโชว์
อ๋องานวัด
เมื่อกี้เปลี่ยน material แล้ว
นะฮะแล้วก็วัดใหม่เดี๋ยวรีวิวอยู่แป๊บหนึ่งฮะ
แล้วก็ไปวัดอีกรอบหนึ่ง
ไปทำไมครับ
นะ
ไป เอาเครื่องมือไปคืน
อ๋อ เอาเครื่องมือวัดไปคือ
เอา
ใช่
เอาบิณฑบาตคือตอนแรกเราเอาชั้นเอ้ยปิ่นโตไปแล้วเพื่อเอา
อะไร
อ่ะเป็นไงได้แล้วเห็นไหมนี่ไงเปลี่ยนน้ำหนักไป
ปิ่นโตกลับ
อยากได้เฉพาะตัวเหรอพี่กากดคลิกเข้าไป
เพราะว่า ถ้ <coughs> าเราไม่ใส่น้ำหนักก่อนตอนแรกถ้าเราไม่เลือกวัสดุนะครับมันจะเป็น1
ครับ
หนึ่งมาจากไหนครับ
1 1เฉยๆนี่แหละเหมือนว่ามันยังไม่มีค่าอะไรแต่ว่ามันมี default มันคือ1เพราะฉะนั้นเราชั่งไป
ทำไมไม่ใช่ศูนย์นะ
มันเอา density ของน้ำมา
ไม่มีค่าต้องเป็นศูนย์
ไม่ได้เดี๋ยวมันคิดไม่ได้ไง
อ๋อ
มันเอา density ของน้ำมาคือ
ครับ
ครับ
คุณไม่ใส่แมทมันมองเป็นน้ำหมดเลย
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวมันจะผิดนะครับ
คือโลเท่ากับพัน ใช่แล้ว
ก็ใส่ให้ถูกต้องเท่านั้นเอง
โอเค
นี่นะนี่ก็ไว้เช็คได้ นะครับ
เอามีอะไรอีกไหม
มีนี่ไง MassPropertie
นะครับแล้วก็
อืม
ไม่ใช่อะไรนะ center of mass
Center of Mass
ซื้อ
Center of Mass ก็คือสามารถกดโชว์มันได้นะว่าจุด
อยู่ตรงไหน
ศูนย์ถ่วงหรือจุดศูนย์กลางมันอยู่ตรงไหนนะครับ
เผื่อจะยกเผื่อจะยก
เชฟ
ยกทำไม
ยกไงยกเคนยกไงมันจะได้ตรงให้มันตรงจุดมันจะได้ไม่ซ้ายขวา
อ๋อ
อ่า
สับตรง
สับตรง
เอ้ยเนี่ยสับช่างเลย
นะครับหรือว่าจะเป็นพวก Surface Area ที่ใช้ในการพวก finish ผิวทำสีอะไรก็ดูตรงนี้ได้
ครับ
อืม
จะสั่งสีมาพ่น
ใช่แล้ว
<coughs> ต้องสั่งประมาณเท่าไหร่ยังไงตรงนี้
กี่ตัน
กี่ป๋องโอ้เป็นป๋องพอ
แกลลอน
โอเค
อ่ะจบละพอละ